การละครั้งหนึ่งมีคู่สามีภรรยายูตะ และ ยูกิ ฟูจินะครับ คือสองคนเนี้ย อาศัยอยู่ในเกาะ เกาะหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วส่วนยูตะเนี่ย ได้เข้าไปทำงานในเกาะนี้ซึ่งเกาะนี้มีความแปลกอยู่อย่างนึงคือผู้ชายสามารถตั้งท้องได้ ผู้ชายภายในเกาะจะไม่สามารถทำให้ผู้ชายในเกาะกันเองเนี่ย ตั้งครรภ์ได้จะต้องแบบพึ่งพาอาศัยจากคนภายนอกนะครับพล็อตเรื่องคุณๆใช่ไหม ถ้าคุณคิดว่าใช่ใช่ครับเอามาจากโดเรื่องนึง <laughs> นั่นแหละพวกเขาก็ได้อยู่ด้วยกันยังมีความสุข ได้ตั้งท้องตั้งครรภ์อะไรด้วยกัน แล้วก็ทีเนี้ยตัวของ ยูกิ ก็บอกว่า เกาะเนี้ยมันเล็กไปเราต้อง ออกไปใช้ชีวิต ไปพบเจอโลกภายนอกบ้างนะ ก็เลยแบบว่า พา ยูตะของเราครับนั่งเรือออกมา จากเกาะหวังว่าจะไปญี่ปุ่น นะก็คือตัวเองอยู่ในเกาะเล็กๆแหละ ที่เป็นอาณาบริเวณของญี่ปุ่นแต่แบบอยากจะไปญี่ปุ่นอ่ะเอออยากจะไปอยู่ญี่ปุ่นนะทุกคนก็เลยแบบพากันล่องเรือมาเฟ้อ เออแล้วก็แบบว่าเจอพายุลมโอ้กระโชกเรืออับปางเออใดแล้วก็มาติดอยู่ที่เกาะเกาะหนึ่ง นะครับ ในหมู่เกาะซูรานีอ่าทีนี้ก็แบบเฮ้ยนี่มันไม่ใช่ญี่ปุ่นแล้ว เราอยู่ที่ไหนกัน ก็คืออิเซไกแบบไม่ได้ตุยแล้วเกิดใหม่นะฮะก็คือเปลี่ยนโลกเปลี่ยนมิติ ก็ยูตะก็ท้องอ่ะ เออ ยูกิผู้เป็นพ่อก็แบบ อ่ะไหนๆก็ออกมาจากเกาะนั้นได้ละไม่เป็นไรเราจะตั้งใจใช้ชีวิตให้ดีที่สุดนี่คือต้นกำเนิดของ Jin ก็เข้าไปรับชมกันใน Jin the Story ได้เลยครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของ Jin นะครับเป็น Jin the Story ของเรานะ นี่คือแม่ของ Jin ก็คือชื่อว่ายูตาเป็นไงยูตาหน้าเป็นไง เป็นไงหน้ายูตาของเรา มันไม่ใช่คนญี่ปุ่นเลยอะ ส่วนนี้เป็น อ้าวอันนี้ยูตะอ้าวแล้วยูกิไปไหน อ๋ออยู่นี่ อันนี้ยูกินะครับผู้เป็นพ่อ นี่ยูกิเอ้ยมุมกล้องเฮล อืมยูกิผู้เป็นพ่อเป็นไงยิ้มหวาน
Scripto Narch Porada.
มาแล้วก็มาเริ่มใช้ชีวิตกันในเกาะนะครับก็คือ เกิดเรืออับปาง อุ้ยโปะอย่าหันไปตรงนู้น <laughs> ก็คือหมู่เกาะสุนานี่นะครับก็คือโดนโดนโดนน้ำทะเลดูดมาก็มาโผล่ตรงนี้อืม ก็มีเงินติดตัวมานิดๆหน่อยๆนะครับ
Oh.
มาเริ่มใช้ชีวิตกัน โอเค อันดับแรกเนี่ย เรามีภาค Cottage Living ก็คือเราได้เปรียบพอสมควร ครับ เราจะทำไอ้ตรงนี้เอาไว้ปลูก แน่นอนอยู่แล้วครับ ว่าเราจะต้องปลูก แครอทครับ อยู่แล้ว มันต้องเป็นแครอทอยู่แล้ว เป็นสิ่งอื่นใดไม่ได้ เราอยากได้รูปชาย อ๋อ ผมมีวิธีที่มัน เลิศกว่านั้น อ๋อ แบบนี้ก็ได้ เปิดหา ก็คือเราติดเกาะใช่ไหม บ้านของเรามันก็ต้องทำมาจาก ทำมาจากแบบพวกฟาง พวก อ่า ต้นไม้ใบหญ้าแถวๆตรงนี้ มันมีไหมอ่ะทุกคนแป๊บนึงนะ ดี แอล ซี สุรานี่มันต้องมีปะที่แบบ ฟิลเหมือน เขาเรียกว่าเป็นแบบเป็นหญ้าเป็นอะไรแบบเนี้ย เออ เอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ ต้นกก อืม ต้นกก ไม่ต้องไม่ต้องเน้นลวดลายเนาะ เพราะแบบ นี่นี่อ่ะ เออ นี่เลิศ แล้วก็ข้างล่างก็จะต้องเป็น ประมาณนี้แล้วกัน อ่ะ เออ นี่นี่นี่ จิ ส่วนประตู ประตูของเรา มันก็ต้องเป็น ทำง่ายๆอ่ะ เออ นี่นี่ จบนะครับ อ่า นี่ก็คือบ้านนะ มา เรามาดูดีเทลบ้านกัน ก็จะเป็นแบบว่าใช้ต้นกกต้นอะไรมาทำตัวอย่างเงี้ย เตาย่าง ห้องน้ำนะ ก็จะเป็นแบบว่าเก็บพวกเศษพวก เอ่อ ที่มันแบบลอยมาเกยที่เกาะอะไรอย่างเงี้ย ก็มาใช้นะ ก็แบบถามว่าทำไมแบบถึงมีน้ำสะอาดใช้นี่ครับ คือเอาน้ำเค็มมาใส่ตรงนี้ ก็เปิดน้ำต้มให้มันระเหยออกมาเป็นน้ำที่ใช้งานได้ ส่วนสุขาก็นี่เลย <laughs> เลิศเลิศอ่ะ ยูกิผู้เป็นพ่อนะครับ เอ้ย เดี๋ยวต้องตั้งค่าปัญหาที่ดินก่อน เพราะว่า เออเหมือนผมจะ ไม่ได้ตั้งใช่ไหม อุดมสมบูรณ์ อ้าว อ๋อ มันเป็นของที่อันนี้อยู่แล้ว แต่อันนี้ผมต้องใช้นะ แฝดแฝด นี่วิธีนอกรีดถูกต้อง มันจะต้องมีชีวิตที่เรียบง่ายเออ นี่ไง หาหานี่ เพราะว่ามันมีผลต่อเนื้อเรื่องนะ งั้นเดี๋ยวเราให้คุณพ่อ ยูกิ ไปตก ตกปลา นะฮะ ตกปลาเนาะ ส่วนคุณแม่ก็ เปิดซองเมล็ดพันธุ์เพื่อหาแครอทนะครับ ถึงไม่เจอแครอทก็เอาผักพวกนี้ไว้ใช้ต่อได้เนาะ แต่โดยรวมแล้วโชคดีมากโชคดีมากโชคดีมาก โซ อันเดียวพอ ที่เหลือไว้กินนะครับ โอ้โห ตั้งแปดอันมาปลูก พริกหยวก อันนี้คืออะไรอ่ะ หัวหอม อ่ะ ปลูก ปลูกปลูก อ่า หัวหอม อันนี้คือ เห็ดนะครับ เห็ด เห็ด อ่ะ ต้องได้ใช้ เรื่องงานครัวเนี่ย เราจะให้ ยูตะเป็นคนทำเนาะ แบบพวกแบบหุงหาอาหาร แล้วก็แบบประเภทที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ งานที่ต้องใช้แรง เราก็จะให้ยูกิเป็นคนทำ มีพืชแบบนอกในฤดูกาลด้วยว่ะ เอาละ เอ้า ให้ไปตกปลา คุณพ่ออู้งานเหรอ คุณพ่อ คุณพ่อต้องตกปลานะครับ อืม คุณพ่อไปว่ายน้ำอ่ะ เฮ้ย ทำไมเขาบอกว่า ไม่มีพื้นที่ ทุกคนเนื่องจากเกมมันบั๊กครับ มันไม่สามารถตกปลาตรงนี้ได้ แล้วซิมเราจะ ตายเอานะครับ เพราะฉะนั้นจำเป็นนะครับ ต้องเอาอีบ่อตกปลาเนี่ยมาวางไว้ อืม มาช่วยกันทำมาหากิน ไหนๆก็ว่างละ มีจับกบด้วยนะ อ่ะ ตกปลา มา ช่วยกันคนละไม้คนละมือ อย่างน้อยก็ได้ปลา ก็คือคุณสามีได้ปลามาก็ต้องให้คุณภรรยานะครับ เพราะว่าคุณภรรยามีผักเยอะมาก นี่
Dag, dag.
อ่าได้แล้ว ปลาสร้อย เตตรา คือ โอ้โห ชื่อ ชื่ออะไรแกนมาก ได้ปลา มันต้องใช้กี่ตัวถึงจะแบบย่างแบบกินได้แบบทีละเยอะๆ ยูตะมา ยูตะเป็นคนทำ ย่าง
Huh.
เฮ้ย ไม่มีหรอ เฮ้ย ไม่มีย่างปลาหรอ ปลาเสียบไม้ โอ้ ต้อง ต้องมีปลาสองตัว โอ้โห เร็ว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  ใครก็ได้ตก ตกให้ได้อีกสักตัวหนึ่งอะนะ ใครก็ได้ ถือว่าขอ ไม่งั้นเราจะตายกันหมด เราจะไม่มีใครรอด
Ooh.
เป็นไง ยูตะ ยูกิ อุ๊ย ยูตะน่าจะได้วะคุณ
Huh?
เฮ้ย อะไรอ่ะ ได้ ได้ขยะ
Oh! Beckanoi, Beckanoi.
เออ ขอปลาอีกแค่หนึ่งตัว ไม่งั้นเราตายกันหมด จริงนะ กินแครอท กินแครอทก่อน เพื่อแบบจะได้ลูกชาย สักสามชิ้นไหม เก๋ๆ เย้ ยู ยูตะได้ปลาแล้ว ยูตะได้ปลาแล้วครับ
Laguna.
โอเค stop ให้ยูตะไปย่างปลาก่อน ปลาเสียบไม้ ย่างย่าง ปลาเสียบไม้ ไปเร็ว อ๋อ กินแครอทอยู่ครับ กินแครอท เฮ้ย เฮ้ยยูกิได้ผลต้นบัวขายไม่เอาไม่เลี้ยง อันตราย เราไม่อยากให้ซิมเรา ต้องประสบพบเจอ กับพยานอันตรายใดๆนะครับ วิเราต้องมีโต๊ะป่ะ อันนี้แบบ เดี๋ยวตะโกนออกนอกหน้าต่างนะ คุณ คุณครับ อ่า หาไม้มาทำโต๊ะให้หน่อยเราจะได้มีแบบว่า เป็นกิจลักษณะในการนั่งกินข้าว เฮ้ยได้แค่ที่เดียวเองเหรอ ผม นึกว่าย่างออกมาให้แบบ กินได้หลายคน ย่างออกมาได้ทีเดียว โอเคงั้นงั้นคุณพ่อก็ตกต่อไปนะครับ ระหว่างที่คุณพ่อตกปลาก็ คาบโต๊ะไปด้วยนะครับ อันนี้ละกันน่าจะดูเป็นแบบ เออไม้ไม้เนาะมา เก้าอี้เก้าอี้ก็สานเอา มันจะมีอยู่นะเก้าอี้แบบสานอะ นี่ไงโอเคไปนั่งกินข้าวครับ ก็มีเทียนด้วย ว้าว สวยงาม นะครับแต่ สิ่งที่ขัดใจคือ เมนูปลาได้แค่ที่เดียว โอ้โหคุณพ่อก็คือคุณพ่อก็เสียสละให้คุณแม่เนาะเพราะว่าคุณแม่ท้องอยู่นะครับ แล้วผมจะวางอันนี้ด้วย มันน่าจะทำได้แบบ ทำทำกินเป็นกลุ่มได้อ่ะ ผมจำไม่ผิดน่าจะอยู่ในหมวดนี้เออนี่ไงนี่ไงนี่ไง อันนี้นี่นี่นี่ นี่มันน่าจะทำกินเป็นกลุ่มได้นะ โอเคความหิวคุณพ่อโอเคอยู่นะ อุ้ยคุณแม่จะอ้วก ไม่เป็นไรกินเสร็จแล้วนอนเลย เสร็จแล้วนอนเลยครับ เอาท้องระยะที่เท่าไหร่ล่ะระยะที่สอง โหกี่โมงแล้วเนี่ยสองทุ่มคุณพ่อก็ยังตกปลาไม่ได้เลย จะได้กินข้าวไหมเนี่ย หิวแบบสะบัดเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยยังไงยังไงยังไงยุกิ
Whip the do.
ปลาเหอะ ไม่งั้นตายแน่ โอ้ อะไรกันครับเนี่ย แค่ปลาสองตัวมันยากจัง เราจะ fast forward ไปครับ นี่คุณพ่อตกมาได้แล้วหนึ่งตัวนะครับ เหลืออีกหนึ่งตัวเท่านั้น ถ้าคุณพ่อไม่ได้ คุณพ่ออดกินนะครับ
Oh, oh. Uh-huh.
อีกหนึ่งตัวครับ หูแดงแล้วว่า จะเป็นอะไรไหมเนี่ย ขอร้องอย่าเป็นไรเลย
Ooh.
โอ้โหแล้ว
So
อะไรเนี่ยขึ้นมาเต็ม เฮ้ยอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวเร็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 ว กินก่อนกินก่อนแล้วค่อยนอน คือคุณพ่อ <laughs> คุณพ่อตกปลาไม่เก่งเลยนะ สู้คุณแม่ไม่ได้นะเนี่ย คุณดูดิ ทักษะการตกปลาจะขึ้นระดับสามแล้วอะ ได้แต่กล่องอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้ กล่องอะไรเนี่ย เชอรี่ ว้าว ปลูกในฤดูร้อน ไม่ฤดูใบไม้ร่วงก็คือฤดูร้อนเนาะ อืม ไม่ไม่ไม่ อ๋อร้อนร่วง โอเค ได้ปลาแล้วใช่ไหม เย้ได้แล้ว โอเค โอเค หยุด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 ทุกอย่าง ย่างปลาเสียบไม้แล้วก็นอน กินข้าวเร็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 ว ยูกิ ไปกินข้าว มันบรรยากาศจะมืดๆหน่อยนะทุกคน เพราะว่าเราเน้นแสงเทียนนะครับ
Oh.
คือเทียนพวกนี้มันก็หล่นมาจากตอนเรืออับปางนะ อืม ก็เลยแบบ เก็บดอกมงดอกไม้ในเกาะมา แต่งเติมให้มันสวยนะครับ มันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะ เรามีเก้าอี้มีโต๊ะแต่เลือกที่จะนั่งกินตรงปลายเตียง เลิศนี่แหละนะ เดอะซิม กินเสร็จแล้วก็นอนเถอะ อุ๊ยตีหนึ่งคุณแม่ก็หิว ให้คุณแม่เป็นฝ่ายหุงหาอาหารบ้าง อ่ะแบบ เออ เป็นฝ่ายตกปลาบ้าง แม่น่าจะเลิศกว่า ดูจากทรงนะครับ อ่ะให้คุณพ่อนอน มาดูเรามาดูยูตะตกปลานะครับ เห็นปะ รอบเดียวยูตะตกปลาได้เลย อ่า ไป งานเลี้ยงฉลองปลา ดูซิว่ามันจะเสิร์ฟได้กี่ที่ ถ้ามันเสิร์ฟได้หลายที่อ่ะ มันจะ มันจะดีมาก เฮ้ย ดูทรงน่าจะได้หลายที่นะ มีอาการแพ้ท้อง อุ้ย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 ไปแล้ววิ่งไปอาเจียนแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย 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 เออโอ้ อ่ะไปอาบน้ำหน่อย อาบน้ำหน่อย เมื่อกี้เรากดเลือกเมนูอะไรไปนะ อาบน้ำอุ่นใช่ไหม อาบน้ำอุ่นและทำทันทีคือยังไงอ่ะ เอ้ย นี่ไง นี่ไง ไม่ทันเห็นว่ะ คือน้ำมันออกมาจากตรงเนี้ย อืม เอ้ย เราจะดูได้ไงว่า ครัวเรือนเรามีน้ำมีอะไรเท่าไหร่ ผมจำไม่ได้อะ เมื่อก่อนผมเล่นแล้วมันจะมีหลอดนะว่าแบบ เออ เราใช้ไฟใช้น้ำอะไรไปเท่าไหร่ มีเหลือเท่าไหร่ หาไม่เจออะ จำไม่ได้ <laughs> ไม่ได้เล่นนาน โอเค ไม่เป็นไร ได้หรือยัง ยังนะครับ เหลืออีก ห้าสิบนาที อ่ะ ระหว่างนี้ก็นอนรอ ไป คือมันไม่มีอะไรทำแล้วอะ น้ำก็อาบแล้ว อ๋อ ผมรู้ละ ทำไมมัน เพราะเทียนนี่เอง มันเลยทำให้แบบซิมวาง จานอาหารอะไรไม่ได้ ถ้าเราต้องหาที่มันเล็กเล็กลง เสิร์ฟได้กี่ที่อ่ะ แปดจาน เลิศมาก อ่ะ คุณพ่อ คุณพ่อไปใส่ปุ๋ย อ่า รวบรวมน้ำเนาะ อ่า รวบรวมน้ำก่อนแล้วมาใส่ปุ๋ย เสร็จแล้วก็อาบน้ำอย่างรวดเร็วนะ โอเค เสร็จแล้วก็มา กินข้าวครับ โอเค เราให้คุณสามีรวบรวมน้ำเสร็จแล้ว เราก็มีน้ำดื่มน้ำใช้ไปตลอดครับ วิฉี่แบบเดียวเอง ทำไมเรามาดูว่าไอ้ไอ้ถังเนี้ยมันทำงานยังไง มันเก๋นะ เออ เอาจริงชอบมาก แทนนี่ก็คือน้ำออกมาจากตรงนี้นั่นเอง
Uh,
อ่า ยูตะตกปลาไป
Gothatur.
ยูตะปวดขับถ่ายบ่อยมากอะ ระยะที่สองกำลังจะขึ้นระยะที่สาม อาหารจานนี้อร่อย เขาเรียกว่าอะไร อวย อวยฝีมือตัวเองหรือเปล่า ทำเอง ชมเองว่าอร่อย วิเราจะแบบเก็บอาหารไว้ได้ยังไงอ่ะ มันมีถังน้ำแข็งให้เก็บไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อน นี่เราเจอนี้ ตะกร้าปิกนิก แช่แข็งกระต่าย เห็นไหม บรรทัดเกือบสุดท้ายนะครับ มันสามารถใส่อาหารของคุณและทำให้พวกมันสดได้นาน น่าจะมีแค่ตะกร้าปิกนิกนี้เท่านั้นนะครับ คือถ้าเราไม่มีผ้า cottage living เราจะไม่มีอะไรใส่อาหารเลยใช่ไหม โอเค น่าจะช่วยยืดอายุอาหารได้นะ เดี๋ยวลองหยิบไปใส่ดู
Shibes.
เปิด ตอนแรกมันอยู่ได้แปดใช่ไหม อุ้ย สิบหกชั่วโมงก็สองเท่านะ เออ สองเท่า สองเท่า โอ้ ดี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  อันนี้ให้ อันนี้ให้ เยี่ยม อ่ะ คุณพ่อเก็บไปล้างนะครับ ตกปลาได้บ้างปะเนี่ย นี่ได้หนึ่งตัวเป็น ปลาแซลมอน ว้าว ขายได้ห้าสิบสี่เหรียญนะครับ เฮ้ย ในเวลาคลอดแล้ว เฮ้ย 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 เดี๋ยวนะ ซื้อ ซื้อเปลเด็กก่อน ควรซื้อเปลเด็กก่อน ไม่งั้นมันจะคลอดที่บ้านไม่ได้นะ ขยาย ขยายบ้าน เอ้ย ขยายปะ ให้ขยาย เทียน เทียน จุ๊บส์ โอเค เปลเด็ก เฮ้ย เงินไม่พอแน่เลย โอ๊ย โอ้โห นึกว่าจะแพง ก็ไม่แพงเท่าไหร่นี่ เอาไว้เลยว่าลูกแฝดเขาตั้งข้าวปณิธานที่ดินไว้ คลอด แล้ว คลอดที่บ้านนี่แหละ อุ้ย ลูกแฝดอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วง
Oh, ah, ah, ooh.
ขอแฝดชาย น่ารัก น่ารัก
Oh, oh, yeah.
เพราะว่า Jin นี่คือเป็นลูกแฝดนะครับ มีพี่ มีพี่น้องฝาแฝดนะ อ่า คนแรก คนแรกก็คือ ฮิโร ยะ นี่คือเป็นพี่นะ ส่วน Jin เป็นน้องนะครับ J I N Jin
Ooh, uh.
โอเคแฝดสอง
Whoa!
อืมแล้วคุณพ่อมองตามคุณแม่แบบแฝดสองเลยเหรอที่รักที่รักแฝดสองเลยเหรอ ดูสายตา แฝดสองเลยเหรอครับ ผลงานของคุณล่ะครับโอเค เกิดมาแก่เลยลูกฉัน โอเคครับสำหรับ อี พี หนึ่งของ Jin The Series นะครับ Jin มีพี่นะครับมีพี่ฝาแฝดชื่อฮิโรยะนะครับแล้วถ้าถามว่า Jin The Story เคยมีมาแล้ว ใช่ครับเซฟเกมหาย เซฟเกมมันพังอ่ะพอกดเข้าไปเล่นแล้วมันพังอ่ะก็เลยแบบเล่นใหม่ก็ได้คิดคิด story ใหม่เลยนะครับแล้วต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ดูจนจบครับผมขอขอบคุณครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย